สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายก กับบ้านสวน ผลไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของบ้านสวนกันแล้วนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ แยกจากถนนสี่เลนสุวรรณศรหินกองนครนายก หมายเลข สามสิบสาม แยกจากถนนสี่เลนเข้ามาก็ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า เมตรนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่แออัดนะครับ เป็นพื้นที่ที่โล่งนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ พิกัดของที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนา แปด กิโล อำเภอวิหารแดง สิบสอง กิโลนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ฟิวเจอร์พาร์ค แปดสิบหก กิโลนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สิบหก เมตรนะครับ เราจะเดินเข้ามาดูในบ้านสวนกันเลยนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก วันนี้เราจะมาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนนะครับ ให้ท่านได้มาอธิบายเกี่ยวกับ ผลไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนของท่านนะครับ ก่อนที่จะไปเจอกับท่านนะครับ เรามา ฟังรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับ ส่วนเนื้อที่นะครับ ตามเอกสาร สี่ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบหก ตารางวานะครับ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท ราคายืนยันจากเจ้าของที่ดินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับ ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วน ผลไม้ต่างๆที่อยู่ใน สวนของท่านนะครับ ก็จะมีทุเรียนประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ อายุก็ประมาณ สองถึงสี่ ปีนะครับ แล้วก็ผลไม้อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ มีสระน้ำอยู่หนึ่งสระนะครับ ขนาด สอง งาน ความลึกก็ประมาณ เก้า เมตรนะครับ ใช้น้ำตรงนี้นะครับ รดผลไม้ต่างๆ ทำการเกษตรนะครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ แบบ ตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ วันหนึ่งสองครั้งเช้ากับเย็นนะครับ ก็จะมีบ้านหลังเล็กๆอีกหนึ่งหลังนะครับ มีหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ และส่วนที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับ ที่มีท่านเจ้าของบ้านอยู่นะครับ ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เก็บ ปั๊มน้ำมอเตอร์ที่ปั่นน้ำขึ้นมานะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆที่น่ารักน่าอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้าของ บ้านนะครับ ก็จะมีผลไม้อยู่หลายอย่างนะครับ มีมะยงชิดนะครับ มีขนุน ขนุนก็ให้ลูกแล้วนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสี่เลนเข้ามาก็เพียง เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีครบนะครับ ส่วนผลไม้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ ก็จะมี เงาะ มีขนุน มีมะม่วง กระท้อน มะยงชิด ฝรั่ง มะพร้าว และก็มะนาวนะครับ เป็นบ้านสวน เป็นสวนผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็น ขี้วัวนะครับ ใส่ใน โคนต้นไม้นะครับ เราจะมาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนนะครับ ให้ท่านได้มาอธิบายเกี่ยวกับ บ้านสวน เกี่ยวกับผลไม้ต่างๆของท่านนะครับ เรามาพบกับท่านเจ้าของบ้านกันเลยนะครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าอยากให้
สวัสดีครับ
แนะนำเกี่ยวกับ บ้านแล้วก็ผลไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนะนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะ
โอเคครับ
อ่าเราเดินเข้าไปในสวนก่อนเลยนะครับ
โอเคครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับผมอธิบายได้เลยครับ
ก็ มี พวกไม้ดอกไม้พวกมะม่วง พวก มะนาว อันนี้ก็ กระเจาดอกไว้ริมบ่อมันจะมีเสริมด้วย แต่ว่ามะพร้าวมันไม่ได้ค่อยได้รดน้ำก็เลยต้องว่าไม่ไม่ ไม่ค่อยได้ผล แต่ว่ามีพวกไม้ร่ม
ครับ
แล้วก็มีพวกมะม่วงนี่กำลัง
มะม่วงนะครับ
ครับ
ที่ดินมีทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
ไร่หนึ่งงานกับอีกหกสิบห้าปกติเนี่ยเราตั้ง timer ไว้ก็คือต้นไม้ทุกต้นเนี่ย มีน้ำรด ตั้ง timer ไว้ตลอดเวลาหมายความว่าจะรดเป็นเวลาแต่เราไม่ค่อยมีคนอยู่หรอกเพราะว่าให้ให้ระบบน้ำมันรดเอง
ให้ระบบน้ำลดเองนะครับ
อ่าเนี่ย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 ตรงเนี้ยเนี่ยที่มะม่วงเนี่ยมันก็จะรดเองประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อครับ
เนี่ยฮะน้ำก็จะรดเอง
นี่นะครับ อันนี้เขาเรียก timer ใช่ไหมครับ
เนี่ยตอนนี้จังหวะพอดี ใช่ตอนนี้พอดีเลยมันรดเองอ่ะ
มันลดเองนะครับ
อ่าเราก็เปิดให้มันน้อยๆแต่ว่าประมาณในทุกต้นเนี่ยมันจะได้น้ำ
ครับ เราตั้งเวลาไว้มันจะเปิดปิดของมันเองถูกไหมครับ
อ่าเปิดปิดเองอ่าคือคือเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเรามันก็จะไหลอย่างเงี้ยแต่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะมาดูว่ามันมีหัวตันไหม
อ๋อครับ
เนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันก็คือแต่ก่อนจะทำเนี่ยเราขุดดิน
ครับ
เป็น
นี่นะครับ
ใหญ่เลยแล้วเราเอาขี้งัวมาใส่เนี่ย หลุมละสิบกระสอบอ่ะ
อืม ครับ
อ่ามาใส่เพื่อเพื่อให้มันต้นมันงาม
ครับ
อ่าแล้วก็มีพวกอ่าขนุน มีมีไอ้ ทุเรียนเยอะอยู่ไงทุเรียนก็พอปีหน้าเนี่ยได้กินแล้วล่ะถ้ามาดูแลดีๆเนี่ยแตกยอดแล้ว เออก็คือพวก พวกแต่ว่าจะมาทำก็ต้องมาทำเพิ่มเองเนี่ยพวกขนุนพวกอะไรมะม่วงเนี่ยก็กินได้เนี่ยแหละเอาไปดู
มะม่วงก็เป็นผลผลิตแล้วนะครับผม
เป็นผลิตต้นโตแล้วเนี่ยไปดูได้ มีพันธุ์ดีๆนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งออกดอกก็มีหมัด อ่า เนี่ยเนี่ยมันก็ออกน้ำก็ออก นี่
ส่วนมากที่ปลูกมะม่วงเป็นพันธุ์อะไรครับผม
อ๋อพันธุ์ทั่วทั่วไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ เป็นพวกอ่าเขาเรียกว่า ต้นนี้น่าจะเป็นมะม่วง มหาชนก
มหาชนกครับผม
เออ ลูกใหญ่มาก ก็ห่อบ้างไม่ห่อบ้าง อืม
โอ้ใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่เลยเนี่ยห่อที่ห่อนี่ก็ใหญ่นี่ตกมาก็มีนี่ลูก
ใหญ่เลยครับที่หอ ครับ
เนี่ยมาตกบางทีไม่ค่อยได้มาดูมันหรอกเพราะว่า เนี่ยมันก็มีห่อไว้ให้มั่งไม่ไม่มีห่อบ้างก็ก็คือ รั้วล้อมรอบ
ครับ มีรั้วล้อมรอบเป็นรั้วลวดหนามนะครับ
อืมมีเงาะอ่าเงาะก็กินได้แล้วเนี่ยเงาะก็ออกลูกแล้ว แต่ก็มันเราไม่ค่อยได้มาฉีดยาฉีดเยอะเลยไม่เคยฉีด คือมันต้องมาบำรุงเนี่ยมีเงาะมีมังคุดละมุดอ่า มะยงชิด นะ นี่ก็มีขนุนไม่เนี่ยเน่ามาแล้วเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้เก็บเลย
อืมไม่มีเวลามาดู
เออไม่มีเวลาดูเลยเนี่ยขนุนเนี่ย
ครับผม
อืม
พื้นที่ตัวนี้ก็จะเป็น มะม่วงซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มี
ตรงนี้อ่า
ผลไม้อีกหลายอย่างที่เป็น ปลูกๆรวมๆกันนะครับ
อืมใช่ใช่เนี่ยน้ำมันก็ยังมีพุ่งตลอด
ระบบน้ำก็จะทุกสามสิบนาที
อืมอืมอืมมันจะปั๊มวันหนึ่งแค่สามสิบนาที
อ๋อ ปั๊มสามสิบนาที
อาจจะสองรอบอ่าตั้งไว้สองรอบคือเช้าอ่ากลางวันกับเย็น
ครับ
แต่ว่าประมาณสามสิบนาที เนี่ยแต่ตรงนี้ก็เนี่ยก็มีทุเรียนอยู่หลายต้นอยู่นะ
ครับ
ก็ต้อง
ทุเรียนที่ปลูกเป็นหมอนทองหรือเปล่าครับ
หมอนทองหมด
หมอนทองทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ผมตรงพุ่มเป็นหมอนทองหมด
ครับ
อืม จะมาเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเนี่ยทุเรียนหลายต้นอยู่เป็นยี่สิบกว่าต้นนะทุเรียนมังคุดมี
ครับ
รั้วสังกะสีที่เป็นแนวเขตแดนติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับ รั้วสังกะสีตรงนี้ใครเป็นคนล้อมครับ
น้ำก็มีอีกเจ้าหนึ่งเขาล้อมรั้วเข้าไว้
อืม ครับ
อืมเนี่ยแหละดูว่ามันมีเนี่ยมันก็แตกยอดแล้วล่ะแตกใบใหม่
ครับ
ทุเรียนน่ะ ต้องมาดูแล ฉีดยาหน่อยมีเงาะ
ทุเรียนก็หลายต้นนะครับ เยอะอยู่นะครับ สระน้ำในที่ดินขนาดเท่าไหร่ครับผม
น้ำประมาณอ่าสองงาน
สองงานเนาะความลึกประมาณ
ลึกประมาณเก้าเมตรลึกเยอะ
อ๋อ ครับก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับน้ำไม่แห้งเลย
ลึกอยู่ลึกอยู่น้ำไม่หมดน้ำไม่แห้งหรอกครับเพราะว่าเลี้ยงปลาได้เลย
ครับ มีน้ำตลอดทั้งปี ครับ
เอากระชังมาเลี้ยงปลาได้เลย
เลี้ยงปลาได้เลยนะครับ
ใช่เพราะว่าลึกลึกลึก หรือไม่ต้องกระชังเลี้ยงปลาหรอกเอาปลามาปล่อยแล้วก็ตกกินได้
มะละกอก็เต็มต้นนะครับ
มันเป็น step step ลงไปเนี่ย อืม
น้ำเราจะปั๊มขึ้นมาไว้ในแท้งประมาณสามสิบนาที
อืมไม่ใช่ปั๊มแล้ว นี่เลยออกออกออกต้นไม้เลย
อ๋อ ปั๊มขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อ่ามันตั้งเวลาตั้ง timer ไว้ที่ที่ที่ตัวปั๊ม
อืม
เนี่ยถ้าไฟไม่ดับมันก็จะปั๊มตามเวลาถ้าไฟดับมันก็จะเลื่อนเวลา
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยแล้วก็พุ่งประมาณเนี้ยแหละ
อืม ครับ โอเคเลย ปั๊มขึ้นมาสามสิบนาทีมันก็จะหยุดแล้วก็ไปช่วงเย็นอีก
นะช่วงเย็นแล้วแต่เราจะตั้งซอยก็ได้นะเรามาตั้งเองได้เพราะมันมีมีระบบตั้งอยู่
นะครับ ครับ
เป็นแมนนวลตั้ง มันเป็นนาฬิกาหมุน ของ National อ่ะ
เราไปดูบ้านกันนะครับ
ครับไปดูบ้าน
บ้านนี้มีหนึ่งห้องใช่ไหมครับผม
หนึ่งห้อง
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็
ใช่ครับ
มีห้องเก็บอุปกรณ์
ใช่ห้องอุปกรณ์
นะครับ เป็นข้างในก็คือ จะไว้มอเตอร์ปั่นน้ำใช่ไหมครับ
ไว้มอเตอร์ปั่นน้ำไว้อุปกรณ์พวกเสียมเสริมพวกไอ้ อะไรล่ะ
อ่าของอุปกรณ์การเกษตรไว้อย่างนั้นนะครับ
อุปกรณ์การเกษตรใช่
ครับอ่าเรามาดูฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ
ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะติดบ้านเพื่อนบ้านนะครับมีรั้ว ลวดหนามล้อม อย่างชัดเจนนะครับ ท่านที่สนใจบ้านสวนหลังนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ